กราบสวัสดี FC ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ คลิปนี้ก็สิพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะครับ กับศาลปู่ย่านะครับ อยู่บ้านหัวหนอง ตำบลดอนหวาน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะครับผม นะครับท่านผู้ชม กะมื้อนี้ก็สิมาตามต่อให้ท่านผู้ชมในงวดของวันที่ 2 พฤษภา ปี 2566 ซึ่งแม่นมากครับท่านผู้ชม เข้าสองงวดติดๆ งวดที่ผ่านมาบางหันเลขธูปได้ 056 มาเข้าหวยรัฐบาลนะครับ 06 เข้าเต็มๆนะครับ แม่นสองงวดติดนะครับท่านผู้ชมกับศาลปู่ย่านะครับ งวดนี้ก็สิมาตามต่อท่านผู้ชมได้รับชมกันเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ มื้อนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์ร่วมทำบุญจาก FC หลายท่านครับที่ร่วมทำบุญในการซื้อดอกไม้ธูปเทียน ซื้อผลไม้มาไหว้นะครับ หลายศาลนะครับที่ FC ผู้ใจบุญร่วมบริจาคครั้งนี้ก็มีพี่เดือนเชียงใหม่นะครับ คุณพี่รุ่งนภานะครับ คุณพี่เจเจนะครับ พี่แดงกรุงเทพนะครับ พี่แดงสุภัตตานะครับ และคุณพี่ชัญกรนะครับ ได้ร่วมทำบุญในครั้งนี้นะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ผมก็จะซื้อของเซ่นไหว้นะครับ ไหว้หลายๆศาลนะครับ รวมทั้งต้นไม้ม่านลูกเขาจะไปตามต่อให้ ซึ่งเข้าเต็มๆเหมือนกันครับ ศาลตายายอยู่อำเภอลำดวนสุรินทร์ก็สิไปซื้อของไปเซ่นไหว้ให้ และไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับก็ได้จุดประทัด สิได้ซื้อประทัดกับของเล่นไปถวายไอ้ไข่นำครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับ ของงวดวันที่ 2 พฤษภาคม ปี 2566 มื้อนี้ผมได้นำดอกดาวเรืองนะครับสองพวงนะครับ แล้วก็ผลไม้มากราบไหว้ศาลปู่ย่านะครับ เพื่อขอโชคลาภให้ท่านผู้ชมได้นำไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็เตรียมพวงมาลัยกับผลไม้ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปถวายไปพร้อมๆกันนะครับ อธิษฐานขอโชคกับศาลปู่ย่าไปพร้อมๆกันนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ศาลปู่ย่าเพิ่นอยู่ในป่านะครับ แล้วก็อยู่ข้างทางนะครับ เหมาะแก่การเดินทางมากราบไหว้สะดวกสบายนะครับ นะครับท่านผู้ชม เข้าสองงวดติดๆครับ แม่นมากนะครับ กับศาลปู่นะครับ ตรงนี้จะเป็นศาลปู่นะครับ ข้างๆกันก็จะเป็นศาลย่านะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งศาลย่าใกล้ๆนะครับ อันนี้คือ ศาลย่านะครับ นะครับ แล้วก็อยู่ข้างๆกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ ข้างๆกันนี่จะเป็นศาลปู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ข้างๆกันนี่ก็จะเป็นศาลปู่นะครับ ซึ่งเพิ่นให้โชคอยู่ศาลปู่นี่สองงวดติดๆเลยครับท่านผู้ชม สองงวดติดๆเลยครับ นะครับท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวจังใดมาถวายพวงมาลัยนะครับ กับผลไม้กับศาลปู่ย่ากันครับ นะครับท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่หน้าศาลปู่ย่านะครับ ศาลอันตรงนี้จะเป็นศาลปู่นะครับ ตรงนี้จะเป็นศาลย่านะครับ ซึ่งผมได้เตรียมพวงมาลัยกับผลไม้นะครับ ไว้ด้วยกันสองชุดนะครับ ชุดหนึ่งก็สิถวายให้กับศาลปู่นะครับ อีกชุดหนึ่งก็สิเป็นถวายให้ศาลย่านะครับ แต่ว่าเลขธูปผมจะขอจุดอยู่ศาลปู่แล้วกันครับ เพราะว่าเลขธูปอยู่ศาลปู่นี่เข้าสองงวดติดๆแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวมาถวายแล้วก็จุดธูปเทียนกราบไหว้ศาลปู่ย่ากันครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม น่าจะห้อยไว้ หรือจะวางใส่จานนะครับท่านผู้ชม นะครับ ขอเป็นวางใส่ถ้วยแล้วกันครับ นะครับ อีกชุดหนึ่งก็สินำไปถวายอยู่ศาลย่านะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับท่านผู้ชม จากนี้ไปกะสิถวายน้ำแดงน้ำเปล่านะครับ แล้วก็ จุดธูปบอกกล่าวศาล ปู่นะครับ และศาลย่า แต่ว่าเลขธูปผมจะขอจุดอยู่ศาลปู่แล้วกันครับ กับเขย่าเซียมซีนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า2 งวดที่ผ่านมา ศาลปู่เพิ่นให้เลขธูปเข้าตรงๆนะครับ เต็มๆเลยครับ2 งวดติดแล้วครับท่านผู้ชม นะครับ น้ำแดงกับน้ำเปล่ากับสิถวายศาลละชุดนะครับ นะครับ อีกชุดนี้น้ำแดงน้ำเปล่าผมก็จะนำไปถวายอยู่ศาลย่านะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นมีสองศาลเฮาก็ ต้องเตรียมกราบไหว้อยู่สองชุดนะครับ กราบไหว้สองชุด ทุกอย่างจะทำเหมือนกันนะครับทำเหมือนกันเลย นะครับ นะครับท่านผู้ชม <coughs> ผมเห็นเพิ่นมาจุดธูปกราบไหว้กันเพิ่นจะจุดอยู่5ดอกนะครับ แต่ว่าที่ผมมาขอกับศาลปู่ย่านะผมจุด7ดอกนะครับ7ดอกแล้วก็เพิ่นก็ให้โชคมา2งวดแล้วจังซั่นผมขอจุด ศาลปู่กับศาลย่านี่จุดกราบไหว้เพิ่นจัก7ดอกแล้วกันครับท่านผู้ชมนะครับ ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมา อธิษฐานนะครับ ขอพรกับศาลปู่ไปพร้อมๆกันนะครับ เพื่อขอโชคในงวดของวันที่ 2 พฤษภาคมปี 2566 มาขอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันงวดนี้เป็นงวดที่ 3 นะครับ 2 งวดที่ผ่านมาเข่าเต็มๆนะครับ2งวดติดงวดนี้ขอให้เป็นงวดที่ 3 นะครับ กราบสาธุศาลปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อนี้ลูกหลานได้เดินทางพร้อมกับ FC เวียนกลับมาหาปู่อีกแล้ว หลังจากที่ปู่ ได้มอบโชคลาภให้2งวดเต็มๆตรงๆ ซึ่งบ่เคย มีมาก่อนหรือว่าปู่จะ สงสาร เปิดหูเปิดตาทิพย์เปิดหูทิพย์ให้ลูกได้หลานให้ลูกหลาน ได้ยินได้ฟังได้เห็น โชคลาภที่ปู่มอบให้ มาครั้งนี้ ลูกหลานก็สิขอจุดเลขธูปเป็นงวดที่3อยากให้ศาลปู่แห่งนี้ ได้โปรด สงสาร มอบโชคลาภให้ทางเลขธูปในงวดของวันที่2พฤษภาคม ปี 2566 นี้ ให้ FC ที่เพิ่นกำลังรับชมคลิปนี้ ได้นำไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ให้เข้าตรงๆเต็มๆในเด้อปู่เด้อสาธุ ครับท่านผู้ชม ผมกะ เดี๋ยวนะครับ ผมสิขอจุดธูปไปไหว้ศาลย่าก่อนหลักค่อยสิมา เสี่ยงทายหยิบเลขธูปเขย่าเซียมซีนะครับ นะครับท่านผู้ชมจากนี้ไปผมกับ สิเสียงท้ายนะครับหยิบเลขธูปให้ท่านผู้ชม จุดขอโชคลาภให้ในงวดของวันที่2พฤษภาคมปี2566เป็นงวดที่3นะครับท่านผู้ชมเป็นงวดที่3นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับแต่ว่าผมก็บอกกล่าวปูแล้วล่ะ ขอปูแล้วว่าของวดนี้ ให้ FC ทุกท่านเลยเพิ่นได้ปลดหนี้ปลดสินนะครับของวดที่3ครับท่านผู้ชมไป นะครับ สาธุเด้อศาลปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์ ลูกหลานจะ ขอเสี่ยงทายหยิบเลขธูป ขอให้ FC ได้ไปเสี่ยงโชคในงวดของวันที่2พฤษภาคมปี2566ขอให้เลขธูปที่ลูกหลานหยิบออกมานี่ เข้าตรงๆเต็มๆเป็นงวดที่3สาธุเด้อปู่เอ้ยสาธุ นะครับท่านผู้ชมได้ออกมาแล้วครับ นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ นะครับท่านผู้ชม ช่วงที่รอเลขธูปกะมาเขย่าเซียมซีกันครับท่านผู้ชม นะครับ ไม้แรกได้ออกมาเป็นหมายเลข 3 ครับท่านผู้ชม หมายเลข 3 ครับ เดี๋ยวมาลุ้นไม้ที่ 2 กันครับ ไม้ที่ 2 ครับท่านผู้ชม ได้ออกมาเป็นหมายเลข 6 ครับ หมายเลข 6 ได้เป็น 3 กับ 6 แล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นไม้ที่ 3 กันครับ ไม้ที่ 3 ครับท่านผู้ชม ได้หมายเลข 6 ครับ ได้เป็น 366 ครับ 366 นะครับ เซียมซีอยู่ศาลปู่ย่า ในงวดของวันที่ 2 พฤษภาคม ปี 2566 366 ครับ เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปกันครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เลขธูปกะไหม้ไปตัวหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชม 0 ขึ้นมาแล้วครับ 0 มาอีกแล้วครับ 0 เห็น 0 ตัวแรกแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นอีกสองตัวหลังว่าจะได้เป็นตัวไหนนะครับท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ตอนนี้เลขธูปกะไหม้ไปตัวหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชม นะครับ ได้ออกมาเป็นหมายเลข 0 ครับท่านผู้ชม หมายเลข 0 ครับท่านผู้ชม 0 มาอีกแล้วครับ นะครับ หมายเลข 0 ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่ 2 กันครับ ว่าจะได้ตัวใดครับ ครับท่านผู้ชม ตอนนี้เลขธูปตัวที่ 2 ก็เริ่มโผล่แล้วนะครับ โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ ศาลปู่แห่งนี้นะครับ ศาลปู่ย่าเนี่ย เฉพาะที่ศาลปู่ผมมาจุดเลขธูปเข้าสองงวดติดๆแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาลุ้นกันงวดที่ 3 นะครับ นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เลขธูปกับไหม้เริ่มชัดเจนออกมาแล้วครับ น่าจะเป็นเลข 7 ครับท่านผู้ชม 07 นะครับ 0 กับ 7 มาแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาลุ้นตัวสุดท้ายกันครับ ว่าจะได้ตัวใดนะครับ 07 นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่ 3 กันครับ ครับท่านผู้ชม ตอนนี้เลขธูปตัวที่ 3 ไหม้เริ่มจะโผล่แล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้ธูปหักกลางครับท่านผู้ชม ธูปหักกลางครับ บ่ฮู้ว่าจะเกิดหยังขึ้นนะครับท่านผู้ชม นะครับ ธูปหักกลางครับท่านผู้ชม โอ้ จะไหม้ทันบ่น้อครับท่านผู้ชม หรือว่าปู่เพิ่นจะตัดให้อีกแล้วครับ นะครับ ธูปหันมาชัดเจนเลยครับ หันให้เห็นชัดเจนเลยครับท่านผู้ชม บ่แม่นหันหนีนะครับ ปู่หันมาให้เห็นชัดเจนเลยครับท่านผู้ชม นะครับ ท่านผู้ชม ปู่ให้โชคอีกแล้วครับ งวดที่ 3 ครับท่านผู้ชม นะครับ อู้ ท่านผู้ชม ธูปจะหักออกไปบ่น้อครับท่านผู้ชม นะครับ แปลกอยู่เด้ครับท่านผู้ชม หรือว่าปู่เพิ่นจะ ให้โชคครับ ให้โชคอีกแล้วครับท่านผู้ชม ปู่เพิ่นตัดให้เลยครับ 0 กับ 7 มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม นะครับ นะครับ เลขธูปไหม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม นะครับ ได้ออกมาเป็น 074 ครับท่านผู้ชม 074 นะครับ ในงวดของวันที่ 2 พฤษภาคม ปี 2566 กับศาลปู่ย่านะครับ บ้านหัวหนอง ตำบลดอนหวาน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะครับ 074 นะครับ 074 นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่าน โชคดีกับศาลปู่ย่า ศาลปู่ย่านะครับ ในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม ปี 2566 นะครับ 074 นะครับ งวดนี้ขอให้เป็นงวดที่ 3 แล้วครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ มื้อนี้ก็มาขอให้แล้วครับท่านผู้ชม ตามต่อให้เป็นงวดที่ 3 นะครับ กับศาลปู่ย่านะครับ อยู่บ้านหัวหนอง ตำบลดอนหวาน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งผมมาขอสองงวดเข้าเต็มๆนะครับ สองงวดติด งวดนี้เป็นงวดที่ 3 นะครับ งวดของวันที่ 2 พฤษภาคม ปี 2566 ขอปู่แล้วครับ อ้อนวอนปู่แล้ว เพิ่นจะต้องให้อีกแน่นอน งวดนี้เป็นงวดที่ 3 นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่ให้การติดตามรับชมทางช่องพล channel หนุ่มอาร์มคนเดิม พีมาวิน channel ป้าต๋อยคนมีเส้น และพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทุกๆช่องเลยด้วยครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ คลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดี เฮงๆรวยๆครับ 2 พฤษภาคม 66 สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ